รัตน์ครับได้พูดถึงอำนาจตุลาการกับสถานการณ์ทางการเมือง 20 นาทีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ ผมได้รับมอบหมายให้พูดเป็นคนแรกนะครับสำหรับการอภิปรายในวันนี้นะครับเรื่องบทบาทของตุลาการกับ สถานการณ์ของบ้านเมืองนะฮะ ในงานรำลึกถึงท่านอาจารย์หยุดแสงอุทัยนะฮะความจริงผมเองไม่ทันท่านอาจารย์หยุดนะฮะตอนที่ผมเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์หยุดท่านได้ถึงแก่กรรมไปแล้วนะครับแต่ว่าอาจารย์หยุดเป็นแรงบันดาลใจสำคัญยิ่งนะฮะที่ทำให้ผมตัดสินใจไปศึกษาต่อนะครับที่ประเทศเยอรมันนะฮะ แล้วก็ตอนที่จบกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะช่วงที่ผมเข้ามาที่คณะนิติศาสตร์ใหม่ๆเนี่ยผมก็ไปนั่งทำงานที่ห้องสมุดของอาจารย์หยุดนะฮะเมื่อก่อนนี้อยู่ที่ชั้น4นะฮะแล้วก็ได้ เห็นตำรับตำราหนังสือของท่านอาจารย์หยุดมากมายหลายสาขาวิชานะฮะมีหนังสือหายากนะฮะ หลายหลายเล่มนะฮะที่ท่านได้สะสมเอาไว้นะครับ สิ่งที่ผมประทับใจมากๆนะฮะในความเป็นนักวิชาการของอาจารย์หยุดคือท่านเป็นนักวิชาการที่มีหลักนะฮะ แล้วก็มักจะให้ความคิดความเห็นทางกฎหมายเนี่ยผ่านจากหลักในทางวิชาการเสมอนะฮะ อาจจะมีบางเรื่องบางประเด็นที่ผมอาจจะมีความเห็นแตกต่างจากท่านอาจารย์หยุดอยู่บ้างนะฮะแต่ผมเคารพนับถือความเห็นของท่านอาจารย์หยุดโดยสนิทใจเพราะผมมั่นใจว่าความเห็นที่อาจารย์หยุดได้เสนอไปนั้นเนี่ยเสนอไปบนพื้นฐานนะครับของความสุจริตใจในทางวิชาการทั้งสิ้นนะฮะ แล้วผมถือนี้เป็นหลักของผมเสมอมานะครับในแง่ของการให้ความเห็นทางกฎหมายนะครับ ในเรื่องของการใช้อำนาจตุลาการเนี่ยผมจะเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าเรามีเวลาอาจจะไม่มากนักนะว่าก่อนจะพูดถึงเรื่องตุลาการกับสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยเราต้องเข้าใจลักษณะหรือธรรมชาติของอำนาจตุลาการเป็นเบื้องแรกก่อนว่าอำนาจตุลาการนั้นเนี่ยนะครับมันมีลักษณะอย่างไร เพราะถ้าเกิดเราไม่เข้าใจลักษณะของอำนาจตุลาการแล้วนะฮะการความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจตุลาการหรือการใช้อำนาจของตุลาการ กับการแก้ปัญหาของสถานการณ์บ้านเมืองนั้นก็จะผิดทิศผิดทางแทนที่จะแก้ปัญหานะครับให้มันลุล่วงลงไปหรือกำจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับทำให้ปัญหานั้นมันรุนแรงนะครับแล้วก็ลุกลามมากยิ่งขึ้น ในทางวิชาการนะฮะและอันนี้ปกติผมก็จะสอนหนังสือนักศึกษาอยู่เสมอนะฮะผมก็อธิบายว่านะครับ อำนาจตุลาการนั้นโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยเป็นอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาททางกฎหมาย อันนี้เป็นลักษณะสำคัญประการแรกสุดของอำนาจตุลาการนะฮะ ถ้าข้อพิพาทนั้นไม่ใช่ข้อพิพาททางกฎหมายนะครับเป็นข้อพิพาทในทางการเมือง เป็นข้อพิพาทในทางเศรษฐกิจ ทางสังคมทางวัฒนธรรมแต่ไม่มีประเด็นในทางกฎหมายนะฮะ ไม่ใช่เรื่องของอำนาจตุลาการจะเข้าไปเกี่ยวข้องตัดสินได้ ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องในทางการเมืองก็ต้องทำให้ประเด็นในทางการเมืองนั้นกลายเป็นประเด็นในทางกฎหมายหรือเป็นปัญหาในทางกฎหมายนะฮะแล้วใช้กฎหมายเป็นเกณฑ์หรือเป็นมาตรนะครับในการวินิจฉัยชี้ขาด ข้อพิพาทอันนั้น ความเป็นข้อพิพาททางกฎหมายหมายความว่าศาลหรือผู้พิพากษาไม่สามารถนะครับใช้เกณฑ์อื่นใดในการเข้าวินิจฉัยชี้ขาดคดีได้นอกจากกฎหมายนะฮะศาลอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดนะครับในทางศีลธรรมความรู้สึกนึกคิดในทางการเมืองอุดมการณ์ในทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็ตามนะฮะแต่เกณฑ์หรือมาตรที่จะต้องใช้วัดและชี้ขาดข้อพิพาทนั้นเนี่ยต้องเป็นกฎหมายส่วนว่าจะมีวิธีการตีความอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ประการที่2คือว่าเมื่อวินิจฉัยไปแล้วเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยนั้นก็จะผูกพันคู่ความเป็นเด็ดขาด คำพิพากษานั้นจะถูกหรือผิดนะฮะก็จบสิ้นลงนะฮะแล้วก็ผูกพันคู่ความ คู่ความที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็อุทธรณ์โต้แย้งคำพิพากษานั้นไปนะครับจนกระทั่งไปถึงที่สุดนะครับ ศาลเองในเมื่อตัดสินคดีไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงคำตัดสินของตัวเองได้นะฮะแม้ตัวเองจะเห็นว่าคำตัดสินนั้นไม่ถูกต้องนะเว้นแต่ว่าเป็นการแก้ไขความผิดพลาดนะครับหรือความผิดหลงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นการใช้หน้าตุลาการจึงสำคัญนะเพราะเป็นการใช้อำนาจที่ใช้ไปแล้วเนี่ยตัวศาลเองเนี่ยไปแก้ไขนะครับด้วยตัวเองไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีการอ่านคำพิพากษาคู่ความฟังไปแล้วนะครับ ประการที่3คือการใช้หน้าตุลาการนั้นต้องใช้ด้วยองค์กรซึ่งเป็นอิสระนะครับไม่ตกอยู่ภายใต้อาณัติของบุคคลใด แต่เราต้องเข้าใจว่าความเป็นอิสระของผู้พิพากษาตุลาการนั้นไม่ได้เป็นอิสระอย่างสิ้นเชิงนะฮะในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นอิสระอย่างสิ้นเชิงได้อิสระนั้นเนี่ยนะครับหมายถึงอิสระนะครับจากการตกอยู่ภายใต้การสั่งการของบุคคลอื่นในการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาททางกฎหมายแต่ศาลต้องผูกพันกับกฎหมายนะฮะศาลจะใช้เจตจำนงของตัวเองเข้าแทนที่ตัวบทกฎหมายแล้วตัดสินคดีหรือวินิจฉัยคดีไปตามความต้องการของตนโดยขาดฐานทางกฎหมายรองรับไม่ได้นะครับ ประการสุดท้ายนะครับอำนาจตุลาการนั้นมีลักษณะเป็นอำนาจในเชิงรับ ความเป็นอำนาจในเชิงรับหมายความว่าศาลเองจะเริ่มการใดๆไม่ได้เลยถ้าไม่มีการฟ้องคดีนะฮะอันนี้จะทำให้อำนาจตุลาการเนี่ยแตกต่างไปจากอำนาจบริหารและก็อำนาจนิติบัญญัตินะฮะซึ่งเป็นอำนาจในเชิงรุกในแง่ที่ว่าเขาสามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับโดยการวางแผนหรือการคิดไปข้างหน้าในแง่นี้เนี่ยนะครับการทำงานของศาลผู้พิพากษาเนี่ยคือการมองย้อนกลับไปในอดีตทั้งสิ้น นั้นจะแตกต่างจากการตรากฎหมายซึ่งต้องคิดไปในอนาคตนะฮะหรือการกระทำของฝ่ายบริหารนะครับซึ่งต้องคิดไปในอนาคตเหมือนกัน ในบางกรณีอาจจะมีการย้อนกลับไปในอดีตบ้างนะครับเช่นเรื่องของการออกคำสั่งทางปกครองต่างๆแต่ถ้าเป็นกรณีอำนาจตุลาการแล้วเนี่ยนะครับอำนาจตุลาการคือการตัดสิน วินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทนะซึ่งข้อจริงต้องยุติลงไปแล้วในอดีตนะฮะแล้วศาลใช้เกณฑ์ในทางกฎหมายวินิจฉัยชี้ขาดความถูกผิดในทางกฎหมายนั้น แน่นอนศาลอาจจะใช้อำนาจในเชิงรับนี้เนี่ยนะครับแสดงทัศนะในทางสร้างสรรค์นะฮะในการตีความกฎหมายในทางสร้างสรรค์ผ่านคำพิพากษาได้แต่การกระทำแบบนี้ก็ยังไม่ทำให้หน้าตุลาการเนี่ยกลายเป็นอำนาจในเชิงรุกอยู่นั่นเองนะครับ ในลักษณะประการสำคัญหนึ่งก็คือว่าด้วยเหตุนี้เนี่ยครับเราจึงบอกว่าไม่มีผู้พิพากษาถ้าไม่มีการฟ้องคดี นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าใจอำนาจตุลาการแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ลองดูว่าถ้ามันเกิดเป็นปัญหาเกิดขึ้นในบ้านเมืองมันมีความขัดแย้งต่างเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะสถานการณ์บ้านเมืองของบ้านเราเนี่ยเราก็มีการพูดกันนะครับถึงเรื่องของการให้ผู้พิพากษาตุลาการเข้ามาวินิจฉัยหรือแก้ไขปัญหานะฮะ ทีนี้ถามว่าทำไมในวันนี้เนี่ยนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเป็นเวลายาวนานหลายปีแล้วมันยังไม่ยุติลงนะฮะ ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้นะครับว่าผมคิดว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาอันนี้นะฮะมันเริ่มต้นจากแนวความคิดเรื่องของตุลาการภิวัตน์ซึ่งเริ่มต้นเมื่อประมาณสัก 8-9 ปีก่อนนะฮะ จริงๆที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะเป็นการตอกย้ำหรือยืนยันทัศนะที่ผมได้แสดงต่อสาธารณชนมาโดยตลอดนะครับเกี่ยวกับบทบาทของศาลและก็บทบาทของผู้พิพากษา ถ้าเรายังระลึกนึกถึงได้เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นของตุลาการภิวัตน์เนี่ยเริ่มต้นจากการขับไล่นะฮะจากการเดินขบวนขับไล่นะฮะรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีนักวิชาการท่านหนึ่งเสนอนะฮะคำว่าตุลาการภิวัตน์ขึ้นมาโดยท่านแปลมาจากคำว่า judicial review ซึ่งความจริงมันคือการทบทวนตรวจสอบนะฮะในทางตุลาการ ท่านบอกว่ากรณีที่บ้านเมืองมีปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับจะต้องให้ศาลเข้ามามีบทบาทนะครับในเชิงรุกในแง่ของการเข้าไปแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองนะ บทความคิดเรื่องของตุลาการภิวัตน์ในช่วงแรกนั้นได้รับการตอบรับและขานรับอย่างกว้างขวางนะครับในบรรดาสื่อมวลชนต่างๆและในสังคมทั่วไปนะฮะผมเฝ้ามองปรากฏการณ์อันนี้ด้วยความวิตกกังวลนะฮะว่าปรากฏการณ์การเสนอความคิดแบบนี้ขึ้นมาในอนาคตจะทำให้ปัญหามันยุ่งยาก แล้วก็แก้ไขได้ยากยิ่งขึ้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับบรรดาคดีแรกๆนะครับที่ศาลแสดงบทบาทออกมาเนี่ยนะครับผ่านคำพิพากษาทางการเมืองเนี่ย เรานึกถึงกรณีของการที่ศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันตัวกกต.นะฮะชุดที่ตัดจัดการเลือกตั้งนะครับเมื่อปี 2549 ตอนต้นปีนะฮะ แล้วก็ ต่อมามีเสียงเรียกร้องให้กกต.ลาออกใช่ไหมฮะแล้วกกต.เนี่ยชุดนั้นไม่ได้ลาออกแล้วก็ต่อมาก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเรื่องของการจัดการเลือกตั้งกกต.ว่าจัดการเลือกตั้งโดยไม่ชอบ นะฮะแล้วก็ต่อมาศาลไม่ให้ประกันตัวพอไม่ให้ประกันตัวแล้วเนี่ยนะครับกกต.ก็ต่อมากกต.ก็ลาออกแล้วพ้นจากตำแหน่งแล้วมีการส่งนะฮะคนอื่นเนี่ยมาเป็นกกต.ต่อเพื่อจะได้จัดการเลือกตั้งใหม่เพราะการเลือกตั้งที่จัดไปในครั้งนั้นเนี่ยถูกศาลวินิจฉัยว่ามันเป็นโมฆะแล้วก็เสียไปนะฮะ ถ้าเราจำคดีนี้ได้เราจะพบว่าเมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะครับศาลฎีกาได้ตัดสินยกฟ้องนะครับคดีนี้โดยให้เหตุผลว่าผู้ฟ้องคดีไม่ใช่ผู้เสียหาย ความจริงตอนที่มีการฟ้องคดีเรื่องนี้เมื่อหลายปีก่อนนั้นเนี่ยผมมีความเห็นว่าผู้ฟ้องคดีฟ้องคดีไม่ได้นะฮะเพราะไม่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะฮะแต่ในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครสนใจในประเด็นนี้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่จะต้องแก้นะครับโดยที่ใช้องค์กรตุลาการเนี่ยเข้ามานะฮะจัดการแก้ไขผ่านแนวความคิดเรื่องของตุลาการภิวัตน์ ทางนี้ในทางกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมได้คุยกับนักกฎหมายหลายคนเนี่ยนะฮะพวกผมไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญทางกฎหมายอาญาเนี่ยก็มีความเห็นตรงกันที่ผมเห็นเอาไว้ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่บุคคลซึ่งไม่ได้เกี่ยวพันโดยตรงนั้นจะเป็นคนฟ้องคดีได้แล้วต่อมาศาลฎีกาก็ยกฟ้องไปด้วยเหตุนี้นะฮะทำให้กกต.ทั้ง3ท่านที่เหลืออยู่นั้นเนี่ยนะครับรอดพ้นจากการถูกจำคุกไป แต่ว่าการไม่ให้ประกันตัวนะครับเมื่อมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมันส่งผลสะเทือนในทางการเมืองนะทำให้เกิดการเปลี่ยนตัวกกต.นะฮะแล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยก็กำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่มันไปไม่ถึงการเลือกตั้งครั้งใหม่เนื่องจากมันเกิดการทำรัฐประหารเสียก่อนเมื่อ19 กันยา หลังจากรัฐประหารแล้วเนี่ยนะครับการใช้การอ้างอิงบทบาทของตุลาการนั้นยังดำเนินอยู่ต่อไป ถามว่าทำไมยังดำเนินอยู่ต่อไปคำตอบเพราะว่าการใช้อำนาจของทหารนั้นเนี่ยนะครับเข้ามาจัดการกับปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ยอมรับในโลกสมัยใหม่ อำนาจซึ่งมันแนบเนียนกว่าเนี่ยนะครับในการที่เข้ามาใช้เนี่ยคืออำนาจตุลาการเพราะดูเหมือนว่าจะมีพื้นฐานความชอบธรรมมากกว่า เพราะทำผ่านคำพิพากษานะดูเหมือนมีกระบวนพิจารณาแล้วทำผ่านคำพิพากษา แต่ปัญหาใหญ่ที่ผมว่าหลายคนไม่ตระหนักก็คือว่าโดยบทบาทแล้วเนี่ยนะครับอำนาจตุลาการเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นกลาง คำว่าเป็นกลางนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงว่าผู้พิพากษาจะตัดสินคดีโดยไม่ได้สนใจอะไรเลยนะฮะคำว่าเป็นกลางหมายความว่าตัวอำนาจของตุลาการบทบาทของตุลาการของศาลทั้งหมดนั้นเนี่ยจะต้องวางอยู่บนความเชื่อถือของสาธารณชนว่าไม่ได้เอ็นเอียงไปในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สภาพแบบนี้นะครับมันขัดแย้งกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนและหลังการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 49 เพราะอะไรฮะเพราะคนคาดหวังนะฮะหรือโดยแนวคิดเรื่องตุลาการภิวัตน์เนี่ยนะฮะ คนคาดหวังว่าศาลเข้ามาแสดงบทบาท ทีนี้ถ้าเราลองนึกกลับไปดีๆนะฮะทำใจให้เป็นกลางๆแล้วมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยการทำรัฐประหารนั้นคือการกำจัดนะฮะคู่ปรปักษ์ในทางการเมือง นะฮะคู่ปรปักษ์ในทางการเมืองจะดีหรือเลวก็ตามเนี่ยนะฮะเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นคือการใช้อำนาจรัฐประหารเข้ามาทำลายปรปักษ์ในทางการเมืองนั้นเนี่ยมันเท่ากับการแบ่งฝ่ายในทางการเมืองชัดเจนละมันอยู่สองข้างแล้วมันไม่มีข้างที่3ถูกไหมฮะ เมื่อมีการเสนอตุลาการภิวัตน์ขึ้นมาในบริบทแบบนั้นเนี่ยนะฮะบทบาทที่แสดงต่อมาเนี่ยนะครับศาลจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ยังไงเนี่ยนะฮะต้องไปว่ากันในแต่ละเรื่องเนี่ย แต่ในสายตาทั่วไปเนี่ยนะฮะก็จะรู้สึกว่ามันเป็นอีกฝ่ายหนึ่งหรือมีลักษณะเป็นอีกด้านหนึ่ง เพราะถูกเสนอมาในบริบทของความขัดแย้งในทางการเมืองแบบนี้นะฮะในตอนแรกเนี่ยนะฮะการใช้อำนาจแบบนี้อาจจะเป็นที่ยอมรับได้เพราะว่าเราไม่เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแต่ผมเคยเตือนเอาไว้นะฮะตั้งแต่แรกๆแล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาและจะทำให้ในอนาคตการแก้ไขปัญหานี้จะยุ่งยากมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะว่าอำนาจตุลาการเนี่ยโดยสภาพการออกแบบเนี่ยเขาถูกออกแบบให้เป็นอำนาจสุดท้ายนะฮะที่ชี้ขาดข้อพิพาททางกฎหมายในสังคมมันต้องจบ นะฮะมันมีคอสมันมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงมากถ้าเกิดเอาไปใช้นะฮะผ่านกระบวนการต่อสู้ในทางการเมือง ถ้าเมื่อวันหนึ่งเนี่ยคนรู้สึกทั่วไปว่าอันนี้ศาลเนี่ยนะฮะ มีลักษณะของการโดยผ่านความคิดของตุลาการภิวัตน์เนี่ยนะฮะจะด้วยเหตุอะไรก็ตามเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ใช่เป็นกลางแล้ว เขาก็จะไม่เกิดการยอมรับนับถือนะครับคำพิพากษานี้ นักวิชาการหรือใครก็ตามหรือแม้แต่ตัวศาลเองจะยืนยันพร่ำบอกว่าเป็นกลางก็ตามแต่ความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไปนั้นจะตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเหตุว่าผ่านไอเดียแบบนี้ของตุลาการภิวัตน์เมื่อผมเรียนว่าคนที่เสนอความคิดเรื่องตุลาการภิวัตน์นั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้าใจธรรมชาติของตุลาการอันนี้ผมเรียนจริงคือไม่ได้มีความรู้หรือเข้าใจลักษณะอำนาจตุลาการเพียงพอ หวังแต่เพียงการแก้ไขปัญหาในทางการเมืองเฉพาะหน้าสายตาสั้นมากๆนะฮะโดยคิดว่าใช้อำนาจแบบนี้เข้ามาแล้วเนี่ยจะจัดการในปรปักษ์ในทางการเมืองให้จบลงไปได้นะแต่ในสภาพความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันไม่ง่ายแบบนั้นเมื่อศาลถูกดึงเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับจะกลับออกไปเนี่ยนะฮะคราวนี้จะเริ่มไม่ง่ายแล้วนะฮะแล้วเราจะเห็นได้ว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งนะฮะซึ่งคนเริ่มตั้งคำถามมากขึ้นเนี่ยนะฮะ ศาลก็ยังไม่ได้หยุดในแง่นี้นะฮะโดยยิ่งศาลที่ตัดสินคดีเกี่ยวพันในทางการเมืองมากๆนะฮะยังเดินหน้าต่อนะฮะแน่นอนอาจจะมีคนบอกว่าโอเคท่านก็ตัดสินไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดแต่เราจะเห็นว่ามันมีข้อวิจารณ์หลายอย่างนะครับซึ่งมีน้ำหนักมากๆว่าที่ตัดสินไปนั้นเนี่ยนะฮะถูกต้องนะฮะตามหลักเกณฑ์หรือไม่นะฮะ ผมไม่ต้องพูดถึงนะครับคดีที่ผ่านมาหลายคดีซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยจะพันกับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญมากเป็นพิเศษนะฮะ การตัดสินตั้งแต่หลังรัฐประหารการตั้งตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นมา ซึ่งไม่เคยมีนะครับในรัฐธรรมนูญ ชั่วคราวที่มีการตั้งตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นภารกิจชัดเจนนะฮะก็คือการโอนคดีที่ค้างอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนั่นคือคดียุบพรรคการเมืองเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของตุลาการรัฐธรรมนูญแล้วใช้การแสดงผ่านอำนาจตุลาการนั้นเนี่ยนะครับในแง่ของการยุบพรรค ตามมาด้วยนะฮะ การเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ตามด้วยการยุบพรรคในเวลาต่อมาและอื่นๆต่อมาอีก มาถึงจุดนี้เนี่ยคนก็รู้สึกแล้วนะครับว่าอันนี้คือการแสดงออกนะในทางความเป็นจริงเนี่ยนะฮะเราคงเห็นกันโดยทั่วไปคือบางทีเนี่ยท่านผู้พิพากษาตุลาการเวลาแสดงทัศนะอะไรบางอย่างออกมาเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการเดินขบวนใช่ไหมฮะแล้วเราเห็นนะฮะว่าตุลาการจำนวนหนึ่งผู้พิพากษาศาลยุติธรรมจำนวนหนึ่งเนี่ยในนามของตุลาการผู้รักแผ่นดินนะออกมามีบทบาทอันนี้คือท่านอาจจะบอกว่าท่านทำเนี่ยในทางส่วนตัว แต่คำถามคือในภาพของสาธารณะเมื่อมองไปเนี่ย คนที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีความไม่ถูกต้องอยู่เนี่ยเขาจะเชื่อนะฮะการตัดสินคดีแบบนี้ได้ไหม แล้วในอนาคตถ้าท่านเหล่านั้นเนี่ยไปนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีนะที่มันเกี่ยวพันกับในทางการเมืองเนี่ย ใครจะเชื่อท่าน ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยนะครับความ เสื่อมศรัทธาเนี่ยนะครับในแง่ของการใช้อำนาจตุลาการในบางระดับเนี่ยมันประจักษ์มากขึ้นผมคิดว่าเราคงพูดความจริงกันตรงไปตรงมามันยังไม่สายเกินไปนะครับถ้ายังกลับมาสู่หลักการที่ว่าอะไรคืออำนาจตุลาการนะฮะผมไม่ได้บอกว่าอำนาจตุลาการนั้นไม่ได้มีบทบาทนะฮะในแง่ของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเลยนะฮะมีได้นะฮะแต่การมีนั้นเนี่ยต้องมีภายใต้ข้อจำกัดของตัวเองถ้าเกินข้อจำกัดของตัวเองออกไปนี่นะฮะมันก็จะพ้นไปจากกรอบนะฮะของอำนาจตุลาการ ศาลนะฮะในการตัดสินคดีนั้นก็จะพ้นไปจากการเป็นผู้ที่ใช้กฎหมาย การเป็นผู้ใช้รัฐธรรมนูญกลายเป็นตัวกฎหมายและกลายเป็นตัวรัฐธรรมนูญเสียเอง เรานึกภาพดูสักง่ายๆสักเรื่องหนึ่งก็ได้ฮะ เวลาที่สภาออกกฎหมายมาเนี่ยหรือมีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วสภารัฐสภาจะแก้ไขกฎหมายนั้นเนี่ยนะฮะ ผมถามว่าเรายอมไหมที่จะให้ศาลยุติธรรมศาลปกครองเนี่ยเข้ามาตรวจสอบการแก้ไขกฎหมายของรัฐสภา สภากำลังจะลงมติในวาระที่2แก้ไขพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งเนี่ย เรายอมไหมครับที่ให้ศาลยุติธรรมหรือศาลปกครองเนี่ยเข้ามาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้มันใช้ไม่ได้มันแก้ไม่ได้ เราไม่ยอมฮะเพราะว่าวันนี้มันคือระบบการถ่วงดุลอำนาจ ฉันใดก็ฉันนั้นครับเวลาที่สภาเนี่ยเขาใช้อำนาจอีกชนิดหนึ่งคืออำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ยอมให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเข้ามาตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมอันนั้นซึ่งยังไม่ยุติในชั้นสภาเขายังไม่ลงมติในวาระที่3ยังไม่จบ นึกภาพออกนะฮะถ้าเรายอมแบบนี้ได้เราก็ต้องบอกว่างั้นต่อไปเราต้องยอมได้ว่าเวลาที่ศาลเนี่ยเวลาที่สภาเขาแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งเนี่ยก็ไปร้องศาลได้แล้วศาลก็สามารถมาระงับยับยั้งนะฮะอ้างอิงประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งคุ้มครองชั่วคราวการลงมติในวาระที่2วาระที่3ได้ผมถามว่าเรายอมเหรอครับ เราไม่ยอม กรณีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้านะฮะระบบกฎหมายจะยอมให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้าตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญพอดีเรื่องนี้มันเพิ่งมีการพูดกันมาเมื่อสัก 2-3 วันมานี้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญต้องเขียนชัดครับ อันนี้สำคัญมากๆนะเพราะอำนาจแบบนี้มันเป็น balance กันนะฮะระหว่างอำนาจอื่นๆเราดูตัวอย่างอเมริกาก็ได้นะฮะศาลสูงสุดอเมริกาเนี่ยเป็นศาลนะฮะที่เข้าใช้อำนาจการควบคุมตรวจสอบการตรากฎหมายไม่ขัดรัฐธรรมนูญ หลายคดีเนี่ยศาลสูงสุดอเมริกาก็บอกว่ากฎหมายที่สภาตราขึ้นมาเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญนะครับมันใช้บังคับไม่ได้ เมื่อศาลตัดสินไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สภาก็ยอมรับโอเคคุณตัดสินมาว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญผมก็รับว่าขัดรัฐธรรมนูญเขาก็บอกถ้าคุณตัดสินแบบนี้งั้นผมแก้รัฐธรรมนูญ เขาก็โต้อำนาจนะฮะของศาลสูงสุดซึ่งมีลักษณะเป็นศาลรัฐธรรมนูญด้วยในอเมริกาแบบนี้เนี่ยนะฮะโดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อแก้รัฐธรรมนูญสภาใช้อำนาจอีกชนิดหนึ่งพิเศษแก้รัฐธรรมนูญขึ้นมาศาลสูงสุดก็ยอมรับอำนาจนั้นก็บอกว่านี่เป็นอำนาจของคุณงั้นผมก็ผูกพันตามรัฐธรรมนูญนั่นแหละเพราะผมเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญนี่คือระบบของการ balance อำนาจ แต่ถ้าเกิดระบบแบบนี้มันเสียไป ระบบแบบนี้มันเสียไปโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญเข้าควบคุมการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเสียเองนะฮะ ระบบแบบนี้จะไม่มีทางออกครับเพราะศาลได้สถาปนาตัวเองขึ้นไปในกลายเป็นผู้ที่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญหรือกลายเป็นรัฐธรรมนูญเสียเองเป็นคนอนุญาตการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทุกครั้ง ผมจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะที่มีบางท่านเสนอมาตอนนี้ว่าต่อไปในอนาคตจะแก้ไขเพิ่มรัฐธรรมนูญทุกครั้งให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบก่อนนะเป็นไปไม่ได้ฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยระบบนะฮะมันพังหมดเลยในแง่ของการ balance อำนาจนะฮะ balance เข้า balance อำนาจกันแบบนี้ อีกนิดนึงนะฮะ เรื่องของ การใช้กฎหมายนะฮะ ผมค่อนข้างกังวลใจนะในแง่ของการเห็นทัศนะของบางท่านเนี่ยนะฮะเวลาที่พูดถึงเรื่องของการปรับใช้กฎหมายนะฮะแล้วผมคิดว่าไอ้นี้ในอนาคตก็จะเป็นปัญหาต่อไป ผมไม่ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเนื่องจากท่านไม่อยู่ในที่แห่งนี้นะแต่โดยเหตุที่ท่านแสดงความเห็นมาสู่สาธารณะแล้วนะฮะก็ขออนุญาตอ้างอิงความเห็นของท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กฎหมายนะท่านเป็นตุลาการท่านก็บอกว่า เวลาศาลจะตัดสินคดีเนี่ย ศาลก็จะไปดูนะฮะคำชี้แจงของคู่ความสองฝ่าย นะฮะเสร็จแล้วศาลก็จะดูพอดูทั้งสองฝ่ายดูเสร็จปุ๊บศาลก็ดูว่า ฝ่ายคำชี้แจงนะฮะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่ากัน นะฮะ พอศาลเห็นแล้วว่าฝ่ายไหนเป็นส่วนรวมมากกว่ากันเนี่ยศาลก็บอกว่าหลังจากนั้นศาลก็จะไปหาข้อกฎหมายมา สนับสนุนความเห็นความคิดของฝ่ายที่ศาลเห็นว่าเป็นประโยชน์กับส่วนรวมมากกว่า นี่คือทัศนะนะซึ่งอันนี้แสดงออกปรากฏต่อสาธารณะของตุลาการเอาละแม้อาจจะเป็นท่านเดียว นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่าเอาละโดยรายละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าท่านคิดอะไรยังไงแต่ว่าโดยหลักการในการใช้กฎหมายเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้ครับ ทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าทำแบบนี้กฎหมายจะไม่มีความหมายนะฮะวิธีการใช้กฎหมายนั้นเนี่ยนะครับทุกคนรู้นะฮะเราสรุปข้อจริงให้เป็นยุติไม่ได้ตัดสินว่าฝ่ายใดมีประโยชน์เป็นประโยชน์สาธารณะอะไรมากกว่าเพราะว่าเราตัวเราเองเนี่ยเราไปเอาความคิดของตัวเราเองเนี่ยแทนที่ความคิดของคนทั้งหมดไม่ได้ ศาลจึงมีหน้าที่ในการฟังข้อเท็จจริงให้ยุติ จากนั้นจึงไปดูข้อกฎหมายฮะว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่มันยุตินั้นเนี่ยปรับเข้ากับข้อกฎหมายได้ไหมและข้อกฎหมายนั้นกำหนดผลทางกฎหมายอย่างไรจึงให้ผลทางกฎหมายออกมาไม่ใช่เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปแทนที่นะฮะเรื่องของตัวข้อกฎหมาย ท่านนึกภาพออกใช่ไหมฮะไม่ใช่เอาตัวเองเข้าไปจัดนะหรือไปตัดสินก่อนว่าฝ่ายใดเป็นประโยชน์มากกว่าจากทัศนะของตัวเองเพราะศาลอาจจะผิดได้ ผมเรียนว่าหนทางไปสู่ความยุติธรรมนั้นเนี่ยนะครับมันต้องไป ผ่านทางกฎหมายฮะ เพราะว่าโอเคมันมีความยุติธรรมอยู่ทุกคนก็อยากจะได้ความยุติธรรมแต่ความยุติธรรมนั้นเนี่ยมันไม่ได้ได้โดยที่ใครคนใดคนหนึ่งสมมุติตัวเองขึ้นมานะฮะเป็นคนซึ่งเข้าถึงนะฮะความยุติธรรมแล้วก็บอกว่านี่คือความยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมตัดสินในยุติธรรมโดยที่ไม่ได้เดินไปนะครับตามทางในทางกฎหมาย มันจะต้องใช้ทางทางกฎหมายนั้นเนี่ยไปสู่ความยุติธรรม นะแล้วมันถึงจะทำให้เกิดการยอมรับกัน ผมเห็นว่าการใช้กฎหมายนั้นเนี่ยนะครับจะต้องอิง ธรรมะในแง่ที่ว่าธรรมะคือความสม่ำเสมอ และด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับการตีความกฎหมายการใช้กฎหมายอะไรก็ตามในระบบกฎหมายถ้ามันนำไปสู่ความผิดปกติเหมือนกับที่พยายามทำอยู่ แสวงหาหนทางให้เกิดสูญญากาศทำให้ระบบกฎหมายมันขัดข้องใช้ไม่ได้ นะฮะ คนเหล่านั้นก็ไม่ใช่เป็นนักกฎหมายแต่เป็นนักแสวงหาสูญญากาศ นะฮะ การแสวงหาสูญญากาศนั้นคือการทำให้ระบบมันขัดข้องหมดนะแล้วมันก็ไม่เป็นธรรมะเพราะธรรมะมันคือความสม่ำเสมอมันคือความปกติ การใช้กฎหมายจึงต้องใช้ไปนะครับเพื่อแก้ปัญหาผ่านหนทางในทางกฎหมายแหละและทำให้มันเกิดความเป็นปกติขึ้น นะความต้องการในทางการเมืองของแต่ละฝ่ายเนี่ยทุกคนมี ไม่เหมือนกันอันนี้เราเข้าใจได้แต่มันต้องผ่านกระบวนการต่อสู้ขัดแย้งนะด้วยเหตุด้วยผลนะฮะแล้วองค์กรที่ทำหน้าที่อันนี้จะต้องรู้จักลิมิตและอำนาจของตัวเอง ผมเห็นว่ามีผู้พิพากษาตุลาการจำนวนไม่น้อยนะครับท่านตระหนักนะครับในบทบาทแบบนี้นะเรามีผู้พิพากษาและมีตุลาการที่ดีๆอยู่มากนะฮะในแง่นี้แล้วผมก็คารวะท่านเหล่านั้นนะครับด้วยใจจริง แต่ผมว่าบทบาทนำนะครับในส่วนนำขององค์กรในทางตุลาการจำนวนหนึ่งนะครับในระยะเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมาที่ผมเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดยังไม่ปรับบทบาทแบบนี้นะครับ ศาลนั้นจะไม่ใช่คนที่เป็นคนยุติปัญหาความขัดแย้งในสังคม แต่จะเป็นคนจุดชนวนนะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยให้มันลุกลามบานปลายขึ้นแล้วแก้ไขมากยิ่งขึ้นจะต้องใช้เวลานับเป็น generation นะครับถึงจะแก้ไขเรื่องนี้ได้เพราะว่าเมื่อศาลตัดสินคดีมาแล้วเนี่ยคำพิพากษาถูกใช้อ้างอิงต่อไปเรื่อยๆ นะครับก็คงจบนะฮะเวลามีค่อนข้างจำกัดนะฮะอาจารย์ปกป้องเตือนผมว่าหมดเวลานะฮะผมก็ ขอจบในรอบแรกก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะพูดในรอบ2ต่อเกี่ยวกับเรื่องของว่าเวลาศาลตัดสินคดีมาแล้วเนี่ย ต้องยอมรับคำพิพากษาไหมนะฮะไม่ยอมรับคำพิพากษามันผิดหรือมันไม่ผิดยังไงนะฮะเดี๋ยวจะพูดในรอบ2ครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์วรเจตน์นะครับ ผมไม่สรุปนะครับท่านพูดชัดเจนที่สุดของท่านเนี่ยนะครับเชิญท่านต่อไปนะครับท่านอาจารย์กิติศักดิ์ปกติครับ
กราบเรียนท่าน คณบดี ท่าน ผู้อาวุโส ญาติของท่านอาจารย์หยุด ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็นักศึกษาที่สนใจในหัวข้อที่จะพูดกันในวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ผมเป็นคนที่ได้มีโอกาส สัมผัสกับท่านอาจารย์หยุด แล้วก็ได้มีโอกาสไต่ถาม ศึกษาจากท่านแม้จะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนก็ยังได้มีโอกาสได้ ซักไซ้ไล่เลียงแล้วก็ทำให้รู้สึกประทับใจใน ความเป็นนักวิชาการของท่าน ซึ่ง ท่านเองก็บ่นอยู่เสมอว่า แม้ว่าท่านจะทำหน้าที่เป็นนักวิชาการอย่างไรก็ตามมักมีคนเข้าใจผิด หาว่าท่านขายวิชาเพราะว่าความรู้หรือว่าความเห็นของท่านนั้นเผอิญมันไปตรงกับความคิดหรือแนวนโยบายทางการเมืองของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองท่านก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านเสียใจที่สุดและเผอิญ คนที่ กล่าวหาท่านเนี่ยก็เป็นเพื่อนอาจารย์แล้วก็เป็น บรรดาผู้ที่เป็นผู้พิพากษาอัยการเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมท่านก็ถึงขนาดเขียนหนังสือเอาไว้เลยนะครับในบทนำหนังสือของท่านว่า ฉันไม่รู้จะแก้ตัวยังไงแล้วผมก็จะขอแก้ตัวด้วยการเขียนตำราที่ดี นะครับเพื่อจะให้ความรู้ที่ดี หวังว่าอันเนี้ย มันจะได้เห็นถึงเจตนาดีของท่านว่าท่านมั่นคงในทางวิชาการไม่ได้คิด เป็นฝักเป็นฝ่ายในทางการเมืองผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับเราควรจะถือเอามาเป็น มโนคติในการที่จะถกเถียงกันใน วันข้างหน้าและในขณะเดียวกันในการที่จะนำเอาเรื่องที่ขัดแย้งกันในสังคมเนี่ยมาพูดกันว่าต่างฝ่ายต่างต้องแสวงหาความจริงและก็พิสูจน์ให้เห็นด้วยเจตนาอันแน่วแน่ว่าเราทำไปเพื่อที่จะยืนยันความจริง แสวงหาความจริงซึ่งแน่นอนอาจจะมองเห็นในแง่มุมที่แตกต่างกันได้นะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะเรียนว่าเมื่อกี้นี้ที่เราตกลงกันว่าให้อาจารย์วรเจตน์ท่านพูดก่อนผมจะพูดเป็นคนที่สองเนี่ยเหตุผลที่เราพูดกันแบบเล่นๆนะครับก็คือว่า อาจารย์วรเจตน์เป็นฝ่ายเสนอผมเป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้น ตอนนี้ ท่านก็จะฟังเรื่องที่ค้านกันแต่ว่าก็เป็นข้อคัดค้านจากผู้ที่เป็นมิตรและด้วยจิตใจที่เป็นมิตรเพราะผมคิดว่าอาจารย์วรเจตน์ เป็นคนที่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยหรือในคณะนิติศาสตร์เนี่ยควรรับฟังท่านให้มากนะครับแล้วก็ผมก็พูดอยู่เสมอในชั้นเรียน ต้องการ ให้เราสนับสนุนคนที่กล้ามีความคิดเห็นแม้ว่าจะแตกต่างจากความคิดเห็นของเราเราก็ต้องฟังท่านนะครับและความจริงธรรมศาสตร์มีเสน่ห์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าท่านคณบดีหรือว่าอาจารย์กิติศักดิ์นะครับเพราะอาจารย์วรเจตน์นะครับ คือเป็นเป้าสายตาคนทั้งประเทศอยู่เวลานี้นะครับ ทีนี้ ในแง่ความคิดนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือว่าในเรื่อง ศาลเนี่ยจะต้องตัดสินตามกฎหมายไม่ใช่ตัดสินความรู้สึกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันทั่วไปหมด นะครับ อันนี้ผมคิดว่าไม่มีใครขัดแย้ง ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า คนเราอาจจะมองกฎหมายแตกต่างกันและมองบทบาทของศาลที่แตกต่างกันได้เหมือนกัน ในแง่ของบทบาทของศาลเนี่ยหลักใหญ่ของการที่ศาลจะเป็นผู้ตัดสินคดีก็คือว่าการตัดสินนั้นน่ะศาลต้องแสดงเหตุผลให้แจ่มชัดว่าที่ตัดสินนั้นอาศัยกฎหมายข้อใด และ มีเหตุผล ที่ใช้ในการวินิจฉัยในข้อใดซึ่งอันที่จริงแล้วหลักอันนี้มันอยู่ใน กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เป็นคุณลักษณะ ของคำพิพากษาว่าอะไรก็ตามที่มันจะเป็นคำพิพากษาเนี่ยมันต้อง มีเหตุผลครบถ้วนในข้อกล่าวหาทั้งปวง และข้อคัดค้านทั้งปวงว่าศาลวินิจฉัยว่าอย่างไรอันนี้หลักในมาตรา141วงเล็บ4วงเล็บ5 142ไม่งั้นมันไม่ถือว่าเป็นคำพิพากษาที่ มี ความสมบูรณ์ นอกจากนั้นถ้าเกิดมีเรื่องขึ้นในศาลแล้ว นะครับเขาพิพาทกันแล้ว ศาลต้องตัดสินครับวิธีพิจารณาความแพ่งซึ่งใช้ด้วยสำหรับวิธีพิจารณาความอาญา แล้วก็เป็นรากฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ก็คือหลักในมาตรา 134 ก็คือว่าศาลจะอ้างว่าไม่มีกฎหมายใช้ไม่ได้ นะครับศาลต้องอ้างให้ได้ว่าการตัดสินคดีเมื่อเกิดข้อพิพาทแล้วจะตัดสินอย่างไรและตัดสินนั้นโดยอาศัยข้อกฎหมายอย่างไรและจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องกฎหมายก็ไม่ได้ด้วยนอกจากจะบอกว่า เรื่องนี้กฎหมายเขามุ่งหมายที่จะให้เป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะนั่นก็คือต้องอ้างว่ากฎหมายมุ่งหมายที่จะไม่ให้ศาลเข้าไปก้าวก่าย ซึ่งตัวนี้เป็นปัญหานะครับแล้วผมก็เชื่อว่า อันที่จริง ศาลในเวลาตัดสินเนี่ยท่านก็พิเคราะห์อยู่แต่ท่านก็ต้องพิจารณาว่า ถึงเวลาแล้ว เรื่องนั้นกฎหมายว่าอย่างไรปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันในสหรัฐอเมริกาและเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันทั่วโลกนะครับในคดีที่เป็นคดีที่ดังมาก ของโลกเลยนะครับก็คือคดี ที่ประธานาธิบดีบุชท่าน จัดการกับผู้ ต้องหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายโดยจับไปขังไว้ที่อ่าวกวนตานาโม ในครั้งนั้นน่ะเพื่อที่จะไม่ให้ศาล พิจารณาคดีนี้นะครับ เนื่องจากว่า ทางฝ่าย รัฐบาลนั้น อ้างว่าอันนี้เป็นเรื่อง การก่อการร้ายเป็นเรื่องความสำคัญระดับประเทศเป็นเรื่องการเมือง เป็นเรื่องความมั่นคงของรัฐเพราะฉะนั้นศาลไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าผู้ก่อการร้ายนั่นแหละเขายื่นคำร้องต่อศาลครับว่าเขาได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ศาลก็วินิจฉัยว่า กรณีนี้ศาลมีอำนาจวินิจฉัยประธานาธิบดีบุชแก้กฎหมายเลยครับ แก้ทั้งหมด3ครั้ง นะครับ ครั้งแรกท่านแก้กฎหมายบอก ให้ศาลไม่มีอำนาจพิจารณาคดีที่เกี่ยวกับ ผู้ก่อการร้าย ในคดีกวนตานาโมนี่ ศาลก็บอกว่า แต่